ย่างต่ออีก ย่างต่ออีกท่านผู้ชม คลิปนี้ต่ออีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ฮอดแท้ละ คลิปเนี่ย ฮอดสะพานสุดแท้ละคลิปเนี่ย ฮอดสะพานสุดแท้ละ โอ้ เนี่ย ดอกบัวกำลังเกิด กำลังเป็นใบน้อยอยู่ท่านผู้ชม กอบัวกำลังเกิดเป็นหย่อมเป็นหย่อม กำลังแตกออก กำลังแตกออก เฮ้ย โอ้ มื่นสิไคน้ำเด้อเนี่ย ค่อยๆ เด้อ เดี๋ยวท่านผู้ชม ระวังมื่นสิไคน้ำ มื่นสิไคน้ำบ่ได้ นี่ มื่นสิไคน้ำ ค่อยย่าง ค่อยย่างเนี่ย โอ้ เนี่ยเกิดหลายแล้ว หม่องนี้เกิดหลายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ หม่องนี้วิวดีเด้อหม่องนี้ นี่วิวดี นี่ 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 นี่วิวดีท่านผู้ชม มาฮอดกลางบึงแล้ว ก็บ่แม่นกลางแท้หรอกว่า กลางบึงก็พู้นอีกประมาณจัก 2 กิโลพุ้นละ ค่อยสิกลางบึงแท้ มาฮอดนี่ก็มาพักพอดี ท่านผู้ชม ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงแล้ว สะพานทุ่งบัวแดงบึงละหาน